สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งรถลูกค้านะครับที่ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับพี่อนุวัฒน์มากๆเลยนะครับ อนุวัฒน์ยิมนะครับ พี่แกทำยิมมวยแล้วก็สั่งมอเตอร์ไซค์เอาไว้ไปโชว์ที่ยิมก็เลยอยากจะขอไป เยี่ยมชมยิมหน่อยครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ โดยวันนี้รถที่จะเอาไปส่งก็มี KR นะครับคันนี้แหละนะครับที่เก็บงานเสร็จแล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้คนทักเข้ามากันเยอะมากๆนะครับ มาขอซื้อแต่ผมบอกว่ามีเจ้าของแล้ว แล้วก็อีกคันนึงที่กำลังจะเอาขึ้นรถนะครับ LS คันนี้เลยนะครับ แหม่สวยทั้งสองคันเลย ก็ รถเล็กกับรถใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไปกับทีมงาน นะครับ ช่างเสนอนะครับ ก็จะได้ไปทำความรู้จักกับลูกค้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมี สั่งรถอีกหลายคันนะครับ ยังไงต้องขอขอบคุณนะครับ พี่อนุวัฒน์มากๆเลยนะครับ ที่ชลบุรีอ่ะเดี๋ยวเราเอาจะขึ้นด้วย
นี่ FC ฝากผักมาฝาก
อ๋อ FC มาฝาก
ใช่ FC อยุธยา
อยุธยาอันนี้อ๋อเมื่อเช้าเอารถไปส่งอ๋อหลวงพ่ออะไรนี่
ใช่ เมื่อเช้าครับผม อันนี้หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยสาธุขอให้ลูกรวยๆแล้วก็
อันนี้วัดสเตอร์
อันนี้หลวงวัดสเตอร์นะครับโอ้ขอบคุณมากๆ FC ฝากมาทางช่างเสนอนะครับ
อยุธยา ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยขอให้รวยๆเฮงๆรวยๆนะครับพี่ โอเค เดี๋ยวขอ อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปตอนที่เอาลงเดี๋ยวจะไปดูกันว่าที่ยิมพี่แกเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะเผื่อจะได้ไปฝึกมวยบ้างเอาไว้สู้กับโจรนะครับ <laughs> อ่ะขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางไปที่ ชลบุรีนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าให้ไปเส้นพนัสนิคม เดี๋ยวเราลอง จับ GPS ไปตาม หมุดที่พี่เขาให้มา น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ขาไปน่าจะไม่ติดหรอกแต่ขากลับนี่คิดว่าน่าจะติดเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
ครับไม่แน่
โอเค เดี๋ยวเราอ๋อสแตนลืมสแตน โอเคสแตน2ตัวแล้วมีอะไรอีกไม่มีแล้ว เอกสารเตรียมมาละ ไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วครับ อีก ไม่ถึงกิโลนะครับ ก็ จะถึงยิมของ ลูกค้าแล้วนะครับ อยู่ค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกัน นะครับข้างหลังก็ หิ้วมาด้วย2คัน เดี๋ยวใกล้แล้ว สอยอะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> ลงเข้าไปเลย
หลังคาสีฟ้านี่เอง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว แต่อยู่ลึกมากเลย อยู่ลึกสุดๆเลยนึกว่าลูกค้าอยู่ในเมือง อีก200กว่าเมตรนะครับ น่าจะ
เลี้ยวขวาหักศอกแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ออกอยู่ทางซ้าย นี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่เนี่ยพี่เข้าไปเลย
เนี่ยนะ
ใช่ใช่เนี่ย อนุวัฒน์ยิม มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะลงให้พี่สุนันท์ไปรับ
อีก100 เมตรเลี้ยวขวา
ลูกปืนก่อน
อ๋อโอเคโอเค โอ้อนุวัฒน์ยิม ถึงแล้วครับ
มวยครับ ของเรามันเรียนกับนักมวยจริงด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
มันเอาไปใช้ได้จริงด้วย
ใช่ครับเราได้สัมผัสกับนักมวยด้วยอย่างเงี้ยครับขึ้น
ก็มาถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมนะครับเอา รถ ทั้ง KR แล้วก็ LS นะครับมาส่ง นะครับ พี่อนุวัฒน์นะครับ นี่ ทีมงานก็กำลังเอาลงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถว พนัสนิคมนะครับที่ชลบุรีนะครับ เส้นทางที่มาก็ ประมาณ100 กว่ากิโลนะครับจากกรุงเทพที่มา บริการถึงที่ครับปกติแล้วจะจ้างรถขนส่งมาส่งรถลูกค้านะครับแต่วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมชม ยิมของพี่ อนุวัฒน์ด้วยนะครับ สั่งให้ทำรถทั้งหมด2คันด้วยกันสำหรับ KR คันนี้ก็อย่างที่ได้ผมได้รีวิวไปนะครับของแต่งจัดเต็มแน่นๆเลย นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวสแตนด้วย โอเคเอกสาร เดี๋ยวไปดูตรงที่พี่เขาจะจอดโชว์หน่อย ตามไปเลยครับโอ้นี่ลงยิมนะครับเป็นค่ายมวยนะครับ ว้าว วันนี้ไม่มีนักมวยอยู่แล้วพี่
วันหยุดครับวันนี้
วันนี้วันหยุด
ขออนุญาตถ่ายภาพกันนะครับ
มาเลยครับใส่มาได้เลย
โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้โห นี่เอามาจอดในนี้สวยเลยอ่ะ แอลอ่ะ
เดี๋ยวตั้งสแตนให้เลย
ขึ้นเลยอ่ะ เดี๋ยวตั้ง stand โชว์ให้เลย อ๋อวางคู่กันตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ครับ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาโชว์ตรงไหนนะ
ตรงข้างนอกเลยนะที่แรก
อ๋อ
ทีนี้ผมมองว่ายัง
เอาไว้ตรงนี้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ก่อน
เอาไว้ก่อนยังไม่ได้ทำ
ทำอะไรให้เสร็จก่อน จริงๆถ้าจะให้มันรับ ถ้าจะให้มันรับคนน่าจะเอาไว้ฝั่งนี้
หันหน้าไปทางนู้นนะ
ก็ไม่อาจจะหันหน้ามาทางนี้แหละ ตรงนั้นจะ เดี๋ยวให้พี่เขาลองจัดดู แล้วแต่พี่เขาว่าจะมองตรงไหน เพราะว่าตรงนี้เนาะแบบเหมือนว่ามี
มันกว้าง
มันตรงนี้มันกว้าง เอออย่างที่พี่ว่าก็ได้หันหน้าออก หรือจะหันหน้ามานี่ก็ได้ ตรงนี้มันกว้างแล้วเวลาคนนั่งก็จะได้มองรถด้วย
ได้ครับลองหัน
เนาะเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยดูดีกว่าเพราะตรงนู้นมันมีโต๊ะมีอะไร
หาที่ใส่สแตนไหม
อ๋อ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่มานี่ไม่ใช่ลูกค้า คนที่มาฝึกนี่เป็น
เป็นพวก วัยแบบยังไงอ่ะอายุประมาณสัก20 กว่าปี30 ปีประมาณนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ สวัสดีพี่อนุวัฒน์อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ อยู่ที่ค่ายมวยนะครับนอนุวัฒน์ยิม อยู่ที่ไหนนะพี่ที่นี่อำเภออะไร
อำเภอพนัสนิคมครับ
พนัสนิคม
ครับ
ใครอยากฝึกมวยก็เรียนเชิญได้เลย
ครับ
จริงๆวันนี้พี่ต้องไปอยู่ที่สนามมวยใช่ไหม
ใช่ครับพอดี
<laughs> ก็เลยรอรับรถนะครับ ก็เลยไม่ได้ ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวจะไปใช่ไหม
ครับผม
โอเค อันนี้ก็คือเนี่ยครับ ดูแบบรูปถ่ายนักมวย อันนี้คือนักมวยในสังกัด
ใช่ครับ
วันนี้มีต่อยที่ไหนบ้างนะพี่
ต่อยที่ กองบินไอ ที่กรุงเทพอะครับ
ลืมสลับ
ที่กรุงเทพ
นะไม่ต้อง
ลืมสลับ
อ๋อ
ก็เลยว่าเดี๋ยวจะต้องไปใช่ไหมครับต่อยกี่โมงอะวันเนี้ย
ลืมสลับแล้วขยับนู่นเข้าไปหน่อย เออใช่พี่
ต่อยนู่นครับทุ่มสองทุ่มหรือ
ดึงแล้ว ต้องเข้า
อ๋อโอเคโอเค
สองทุ่ม
ก็ยังพอมีเวลา
เหลือเฟือครับทัน
โอเค อ๋อ
เอาไปล่างนะ
แล้วมีต่างชาติมาเรียนด้วยไหม
มีครับมี
มีด้วย อืม
เด็กก็มีครับพวก
โอ้โห
เดี๋ยวก็จบ
กระจกเป็นไรไหมอ่ะ ดูหน่อย โอ้ย
ได้ไหมพี่นะ
นี่ยกทั้งแผ่นเลยนะนี่เมื่อกี้นี่พี่เสนอก็ระวังนะหัวพี่นี่อยู่ใกล้มากเลยนะ
ระวังนะ
เออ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 
สวยแล้ว
เอาเข้ามา เอาเข้ามาอีกไหมพี่ เพราะว่ามุมนี้
ไม่ให้คนเข้านี่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือเวลานั้นก็
เอานี่เรา
อ่ะพี่เออ โอเคได้ไหม
เนี่ยไม่ไหลหรอก
อันนี้แล้วเรามายกขึ้นอย่างนี้แล้วพี่แกจะมีเวลาได้ขี่ไหมเนี่ย
ไม่ขี่อยู่แล้วครับเพราะ
ห้ามขี่
ผมไม่ขี่ไปไหนอยู่แล้ว
แต่ต้องสตาร์ทแล้วนะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วนะ
สตาร์ทสตาร์ท
ห้ามขี่ห้ามขี่
สตาร์ท หรือถ้าจะว่าจะโชว์จริงๆแล้วเวลา
ก็เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว ปิดกล้องน้ำมันแล้วสตาร์ทให้มันดับไปเลยให้น้ำมันหมดคาบู
อืม
น้ำมันมันจะได้ไม่บูด
อืม
ไม่งั้นถ้าเราจอดไว้เราไม่ขี่เลยน้ำมันที่มันอยู่คาบูมันจะ
ครับ
แต่สตาร์ทแต่ถ้าเราสตาร์ทเรื่อยๆจะ
เป็นตะกอน เราก็เปิด
อ๋อได้ได้ครับได้ เอาอย่างนั้นก็พี่เขาก็สตาร์ทเรื่อยๆอยู่ สวยมาก L L คันนี้ก็สวย
ขาดสีแดงเนาะเหลืองเขียวแดงเนาะ
อืม
อีกสักขันเนาะพี่เนาะ
เอาอยู่
<laughs> เดี๋ยวพี่เขาจะไปดู N4 ที่บ้านอยู่ เดี๋ยวจะไปถึงกี่โมงแต่ L คันนี้สวยจริงครับคนทักคือเอาไงเอาอย่างนี้พี่สองคันเนี่ย คันเนี้ยโอ้โหที่ผมไปรีวิวอะ ทักกันเข้ามาแบบ
นึกว่าขายอ่ะ
นึกว่าขาย KR นี่ก็เหมือนกันผมลงโพสต์ถ้าพี่ไปดูในคอมเมนต์อะคอมเมนต์เยอะมาก
น่าจะต้องคุกเข่ามาเดิม บอกเราใหญ่กว่า
ถามแบบ
ถูกใจทุกคันเลยอ่ะ
<laughs> สวยครับตั้งใจทำเลยแหละ ก็ สมการรอคอย อันนี้ก็ช่างเสนอที่แกเป็นคนบิ้วคันนี้ให้
ครับ
ครับส่วนคันนั้นผมก็บิ้วที่ร้านประจำที่ทำอยู่ เอาเข้าอีกได้ไหม
ฝั่งนี้ได้ไหมพี่
ไม่มีอะไร
ฮะ
ฝั่งนั้นได้ไหม
ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้เหลือๆเลย โอเคลงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะตำแหน่งได้ยังถอยมาอีกก็ได้นะ
เนี่ยเวลายกน่าจะเท่ากันมั้งอ่ะลองยกดิตรงนี้
ถอย เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ขยับไปฝั่งนู้นหน่อย
โอเค ได้โอเคอ๋อเหลือๆเลย ปึ๊บมันตั้งล้อตรง
ลากข้างในนิดนึง
ระวังลื่น
ลากข้างในนิดนึง
ฮะ
เลยนะ
เดินหน้า ให้
ให้เสมอกัน
ให้หน้ามันเสมออาจจะเหลื่อมๆกันนิดนึงนะโอเคโอเค
โอเคพี่
นั่นนะ
กุญแจ
กุญแจ
พี่ฟังเสียงเลยพี่ ไม่ได้ติดมา2 วันแล้วนะ
ระวังเวลายันมันจะพลิก ต้องค่อยๆจับเดี๋ยวรถมันตกสแตน
ไงพี่
เผื่ออยากเอาไปซิ่ง ได้แค่นั้นเหรอ เอาแน่นๆ เออ จริงๆถอย
ถอยหลังมาหน่อย
พี่เดี๋ยวโทษทีพี่ถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวนะ
จะถอยสเต็ป
แป๊บนึงผมยกให้อ่ะ อ๋อ อ่ะพี่โอเค ให้มันอยู่ตรงแกนโอเค ใกล้ๆแกนพอดีเออชนพอดีพี่โอเคเออนี่แน่นละ
กันไหล
ใช่พอดีเลยลงล็อกพอดี
นะเสียงคันนี้นะพี่
อ่าไหนพี่สตาร์ท KR ให้
คันนี้ไม่ไหลหรอกมันอยู่ในนี้ยังไม่ได้ปิดเลย
เปิดก๊อกยัง
เดี๋ยวโจ๊กก่อน
อันนี้ off run ปิดก๊อกน้ำมันไว้ไหม ก็ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรแนะนำพี่เขา ปิดก๊อกไว้ แต่ว่าทั้งสองคันนี่จอดไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันซึมเลย แต่ถ้าเผื่อแบบ รถจอดนานๆมันจะมี
ก็อาจจะมีบ้าง
มันจะมี auto lube เวลามันลง
เวลาเราสตาร์ทบางทีควันจะท่วมบ้านก็มีเพราะรถมันจอดนาน
ครับ นี่
ได้ผมแดงอีกสักผืนนะ
เต็มพอดีเลย <laughs> เต็มพอดีเลย
ได้ผมแดงอีกผืนนะสวยนะเนี่ย
เตะ
อืม แม้แต่พูดถึงอย่างนี้มันก็รถมันก็เด่น พื้น พื้นมันดำๆว่าจะติดน้ำยาเช็ดมาให้ผมลืม
อ๋อหยิบมาแต่ลืมมาขึ้นรถ
ลืมว่าจะเช็ด
เพราะว่าผมมาเปียกฝนด้วยคันนี้
อืม
ครับ ต่อเลย เออ เวลาพี่
สวยเลยอะ
เวลาพี่ยันสตาร์ทก็ ผมกลัวมันจะร่วง stand นะอาจจะ
ครับผม
เวลายันแล้วน้ำหนักมันจะเทมาข้างนึงกลัวแบบมันจะพึด
เอาลงก่อนก็ได้พี่ถ้าเราจะสตาร์ทลงเอา
เออเอาลง
stand
เวลาเอาลงก็พี่ก็ให้เด็กพี่ก็จับอันนี้ไว้แล้วก็ยกยกแล้วก็งัดธรรมดาครับ
อืม
เอกสาร เอาเล่ม LS
ที่ไหนแล้วพี่
เมื่อกี้โอเค
มวยนะครับ ของเรามันเรียนกับนักมวยจริงด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
มันเอาไปใช้ได้จริงด้วย
ใช่ครับเราได้สัมผัสกับนักมวยด้วยอย่างเงี้ยครับคือเหมือนว่า